ย น่าเขาได้หน้านี่
สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องจ้า
โอ้โหมือตีมือตี โอ
มื้อนี้อยู่ที่บ้านค่ะท่านผู้ชม
้
หลอย ต้องใส่บ่ได้ออกดอกมื้อนี้พี่น้องพู้นแหละใส่บาตรหยาดน้ำแล้วมื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็หยุดเนาะเมื่อคืนนี่ตกตกแห้งแห้งเป็นบาทเป็นบาทมาหลายเถื่อมาพี่น้องจ้า มึงดูต้นบักหุ่งนะ อีร้อยแม่ว่าให้เอาไม้มาแทงให้มัน เอฟ ซี บอกว่าให้เอาผ้าถุงมานุ่งให้มัน <laughs> มันถึงจะได้เป็นตัวแม่
อืม นั่นเออแต่ผู้เฒ่าโบราณ
อืม อีร้ายไปจีกผ้าถุงมานุ่งให้มันอะไร
ข้าสกา
ได้ผ้าถุงขาดแม่นะ
ข้าสกาอัน หอยเอามาหอยนี่
อืมเอาบักหอยห่อยให้ว่าเป็นสะสอยบ่
เออเอามาแคนให้มัน
อืมทุกมื้อนี่ผู้ชายก็ใส่ได้พี่น้องสะสอยนะ สะสอยสีสอยสร้อยสร้อยคอ พี่น้องเห็นภาพนั่นแหละคิดฮอดอีแม่พี่น้องเพราะว่าเฮาสินั่งเผาเพิ่นถ่ายคลิปเขาเจ้าคั่วงัวเนาะผู้ใดผู้เบิ่งเบิ่งสิไปพี่น้องเบิ่ง
อืม ตื่นมาแล้วนางคอย
ตื่นมาแล้วนั่งคอยพี่น้องเอ้ยคอยเขาเจ้าคั่วงัวเพราะว่าเขาเจ้า ขาขายดุเนาะผู้ใดผู้
ขาดูอะไรแหละตอนไม่ใหญ่อันนั้นก็ได้
เด้เพิ่นก็นั่งคอยอยู่เทิงเลยพี่น้อง
ไม่ใหญ่มาอยู่เพื่อนนะ
แม่นขาดูขนาดตอนอีแม่มาอยู่เฮือนนั่นก็ได้ ผัดคู่มื้อนี่บ่ได้ค่อยขาเนาะเฮ้ย สงสัยเขาบ่มีเงิน
มือนี่เป็นงาน
โอ้พี่น้องเอ้ย กำลัง แยกสีแข้งสีขามัน แต่เฮาบ่ได้เอาในนี่ดอกพี่น้องเฮาเอาอยู่พูนมื้อบุญกะเอาอยู่บ้านเจตวน เจตวนอัพมาเป็นหุ่นได้เป็นพันเฮาแล้วก็เจดำแล้วก็
โอ
พ่ออี้เขียวเนาะ
ย กินตั้งแต่ฉี่พอบ้านกงนี่
ปุ้ยจะแม่นสาดมึงดูกินสิอยู่พุ่งโซนแล้วนะ
ยิบเลยเนาะยามมัน
คันงัวตัวเองก็ล้มสองตัวเลย
โอ้ย ได้ขามัน
ชาวบ้านบ่ขาผัดขากินงัวตัวเองนะ <laughs>
สามมาจัง
สามและ
อืม
โพดโพเนาะ
สบายดีพี่น้อง อันหลังจากต้นนั้นแล้วก็ลูกน้อยๆอีก
อืมเจ๊ดำกำลังห่อกระต้ม
สามตัว
บอกว่าให้ใส่หมากมึงผ่าให้ยังดำโอ้ย
เอากระผ้ากระใส่หมาโคมละหมาของเก่า
โคมละหมากในใด
กีกีบละหมา
เออ
มันก็ห่อกินกล้วยซะแต่ไหนเนาะพี่น้อง
อ้าว บานนี่บ่ต้องตัดเบิดพะยะก็ตัดกินพอข้าวก็มีตัดพอได้ใส่แต่ผ้าขาวตัดตะกี้ในบูดเบิดพี่น้องก็กินนำบ่ทัน
โอ้ยตู้เย็นนางนะ หาแล้วเอาไปลงอัน
มันพอบ่ห่อข้าวน่ะแย่เอาได้สิบเอ็ดห่อบ่ได้
สิบ่ได้บ่เฮ้ย
มันบ่พอส่ำนั้นน่ะกูตัดบักหลายๆหนึ่ง
บ่ได้ก็จะช้อนติ
บ้าบ่บ่ซ้อนมันก็หัวแล้ววะโหทางนั้นก็เข้ามาแล้วพอ บักใจ โพดโพ พอดีเขาก็เจ้าเขาเจ้ากำลังสีแข้งสีขา
พ่อพ่อบ่อยู่เด้ชุดนี้ พ่อเมื่อเลย
เมื่อกี้นี่ตาตุ้ยเข้ามา ลงมาส่งบักอีมาเล่าผืนพีสู่กูพังเลยหัวเตอหัวเติดบ่บ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> มานั่งเล่นอยู่ในเตียงอะ
พี่ พี่ยังจ้ะ
นี่นี่นี่ น้ำเมียน
พี่ยังจ้ะ
อ่าผีหลอกตะกี้เห็นเด้ตะกี้ผีหลาย
เออ
อืม
โอ้ยคันเขาบอกอันนะกาให้เขาจ้างเอาลูกให้เขาก็ได้
อืม บ่จักผีเพบ่จักผีกระสือเฮาตะกี้น่ะ
เอาเอาลูกเอาเอา
หลายอีหลี
เอาลูกให้แม่เฒ่าปูบอกว่า
จ้างไปให้โดนผีหลอกซ้ำบ่
เอาลูกให้แม่เฒ่าปูหั่นแหละแถวหน้าปะเฒ่าปีนี่มันมีมันมีกกสีดา
อืม
เออมีกกมะขามแถวหน้าตะกี้นะ จ้างกูแม่นสิจ้างหลายดอกพี่น้องไอ้สิบกี่อิบ
สิบกีบมันบ่มีแล้วจักสิเทียบใส่หยังคุมื้อนี้
เฒ่าแม่ฮะเว้าให้พัง อันจ้างให้เอาหลานอยู่เที่ยง แล้วไปเล่นแล้วเนาะกลางคืนเป็นงานเพราะว่าพี่เพจยังมาหย่อนหัวลงเฮ็ดผมตะสะอยู่
อืมไปเปิดได้ใส่แท่งให้แม่ แม่สิปั่นผ้า กลางคืน
ให้อัน ให้อยู่ดีๆผัดบ่อยู่ผัดให้จ้างหัว
<laughs> ก็หลอกเพิ่นเลยละบ่
กกให้หั่นเด้กกให้นะอัน เจโรงเรียนนะ
ยังเออเจียงเฮียนแคมเทียงกูน่ะ
เออตะกี้กกให้ใหญ่
อืม แม่นพี่น้องอันยายเขียวไปตลาดอำเภอตะกี้นะมันหลอกเพิ่นเลยเลย
อัน แม่ใหญ่เกี้ยวน่ะไปตลาดน้ำเปิ้แต่เช้าแล้วเนาะผมเนี่ยไปไปรถถีบพี่น้องเอ้ย
ไปแต่ตีสี่ตีสามพุ่นแหล้วเนาะเฮ้ยเพื่อปั่นรถถีบ
ลงไปสู่อัน หมู่อยู่บ้านชีสว่าง
เอารถไถไป
เพิ่นน่ะขี่รถถีบลงไปสู่เขาเจ้า
ลาลาขึ้นไปปะเป่งน้ำอยู่เฮือนครัวแหน่
โอ้ยปีบมันก็มาหย่อนผมใส่จังจัก คันสิคันสิลบหลังก็ย้านคันสิไปหน้าก็ย้าน
ผู้มื้อนี่จักอยู่ไสเนาะเฮ้ยบ่เห็น
บ่มีดอกคือมื้อ
บ่มีแล้ว
นี่ตะกี้ในทางเสร็จนี่ก็มีนี่
มีแต่ มีแต่ผีกองก้อยอั่นตัวเป็นๆ <laughs> เงี่ยงอยู่มันขึ้นสอดแจ้งพี่น้องเอ้ยเป่งแล้วแท่งนะฮัม
อืม
ห้องน้ำก็เป่งใส่เด้อจะได้แม่เขาไปอาบ
ทางเส้นแหวลงไปเฮือนอันซุ่มพ่อใหญ่แหวนี่
อืมมีหมดแหละ
นี่ แม่ว่าพากันเล่นอันเดือนแจ้งแล้วพากันเล่นมักลี่ แต่มีกงมะขามน้อยหัวมันมาหย่อนผมตะสะอยู่ว่าซั่น มีไรตะกี้
เฮาก็เคยเห็นอยู่ผีแต่กี้พี่น้อง
เดี๋ยวนี้บ
อ่าเฮานอนอยู่เรือนหลังน้อยตะกี้มีเรือนสองห้องเรือนเรือนอีแม่ตะกี้นั่นนี่แหละพี่น้องในเรือนเฮานี่แหละ
่
มันยืนอยู่ในแจหัวดอกไม้เฮาแคมต้นยมอะไรพี่น้องขาวกว่าโพก ตะกี้มันมีคอกควาย เขาอยู่นะหาพี่น้อง ยืนขาวกว่าโพกอยู่เฮ้ยผีน่ะเออ ผีร้ายยังว่าตะกี้น่ะ ผีหลอกกับคนหลอกมันต่างกันเลยพี่น้องมันเฮาเฮาสิรู้สึก
ผีหลอกมันสิขนลุก
ปิดลูกปิด
แต่แต่ว่าคันผีหลอกนะมันสิขนลุก
เพราะว่า
เออพี่
ผี
ผีหลอกคน กันในนางน่ะคนหลอกผี
อ่า ข้าวต้มนี่คันเราบ่ตัดคันเราอั่นต้มสุกแล้วเราเอาขึ้นไว้กะตาเราได้กินหลายมื้อ มันบ่บูดง่ายพี่น้องเอ้ย
เล่มเล่มคนหลอกพี่
อืม
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องฝนสิเบิดอีหลีบ่หำ
บ่มีดอก
คันมีเด
โอ้ย คันมันเบิด
คันมีก็มี คันบ่มีนี่ก็บ่มี
มัน
คัน
มันครึ้มอยู่นี่
คันมันเบิดเขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวเฉยละฮะ
ร้อยเอาปลาไปยำให้บักหม่อมแม่ ทอดปลาในตู้นะมันอยู่ใส่บักหม่อมนะ
เกลือเด้อเกลือเด้อมันบ่ได้ออกมาหาแม่ น้ำต้มก็มีนะน้ำหมอนะ
คือบ่เห็นมัน เอามาเอามาเอาใส่หลายๆลูกแนวกินน่ะยำยำใส่
เออเอาขึ้นมาให้แม่
ยำมันหมุนแนวกินกับข้าวน่ะหมุนใส่กัน
แล้วมา มาแล้วมาก็มันเอาขีดทานไผ่ใส่ให้แม่ ต้มก่อน
สบายดีพี่น้อง ได้จะโคมแล้วเฮ้ย
ประมาณสิบปลาย พ่อหวาน
อืม บ่พอแต่เอาส่ำนั้น อันเอาไว้ห่อข้าวพี่น้องกล้วยตองกล้วยงามๆหลักของยายพ่อคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ลากเลย
จักเอาจักโตแหละกูว่าบ่อยากได้เบิดสามแต่จักไผสิเอาแหน่
มันบ่มีผู้เอาหาเราเอามาเลี้ยงโลด มีแต่มาเพิก
เบิดสามโตเลยจักสิถามไผไผสิเอาอีกเนาะอีบ้าบ่เอาบ่ กูสิเอาสองมันเอาตัวหนึ่ง
อีก
คันนอนนากับพี่น้องบ่มีหมาเห่าก็เลยอยากเลี้ยง ปกติเราก็บ่อันนั้นปานใดดอก
เออ
เอามาเลี้ยงก็มีแต่เฒ่าแม่เกลือแต่กี้กะ
เฮาน่ะเลี้ยงไว้เฮา เฮาอยู่ไร่อยู่นามันสบายมันมีหมาเห่า เถียงแห่งใกล้ทาง
น้องสลาแฮ่งย้านนั่นโจรมาปล้นอยู่นั่นเจ๊สะแดกสะแดกคือบ่อั่น อันปิดมิดชิดว่าซั่นฮ้วยเต็กสิบ่ใจขาดตายบ่เฮ้ยวะ <laughs>
ว่าโอ้ยขังไว้ให้ได้ทางหน้านะว่านะพอดีแท้ ปล่อยให้มันโล่งมันจังเย็นนะ ฝนตกก็เอาผ้าลง
ขังห้องให้อีร้อยว่ะ
อู้ยเหมือนมืดนอนก็บ่อยากหลับเลยกูนี่
กูน่ะมันมืดแล้วกูแฮ่งนอนหลับกู
อืมฮึฮึฮึ
เห็นบ่กูนอนอยู่เรือนกูน่ะมันมืดแล้วหลับคักปานหยัง
บ่บ่บ่
แม่ลูกหอบไป
ไปเป่งน้ำใส่ห้องน้ำให้แม่เร็วๆบ่ได้เป่งอ้ายเป่งใส่แท่งไปไป
บักแขกเป่ง
ให้ไปลูกมัน
เจ้าได้แม่เขาไปอาบ
อ้ายไปเอาพื้นมาให้แม่ แม่สิไปดังไฟต้มข้าวต้มแล้วนี่
น่ะข้าวน่ะเหลืออีกแหละ
เลือกไว้มา
ว่าหากะ ว่าหากะเหลือเอามื้อให้กินไก่
ว่าแม่บ่มาตอนเพลเฮ้ย คันบ่ล้างมันผัดหัวเกะหลาย
อ้าว คั่วแล้วทั้งนั้นพี่น้องลอกหนังออกเรียบร้อยสบายไวแท้บ่ โอ้ ลอกหนังออกแล้วพี่น้อง
เนี่ยมันมีกันหลายคน
ปลา พื้นสีดังเตาเจดำพี่น้อง สีดังอันต้มข้าวต้ม มึงถ่ายน้ำปลาให้กูแล้ว
บ่แล้ว แล้วแต่เนี่ยพอหลังของเสือที่สอง
<coughs>
มาไปถ่ายน้ำปูน้ำปลา แล้วก็ขึ้นไปกวดเฮือนกวดยักใหญ่
น่ะเห็นบ่ผลมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไผสิไปว่าว่าพ้นเช้า
ผลมาอีกแล้วปอกแปกปอกแปก ดอกไม้ ดอกไม้นี่เฮาก็สิแก่เมื่อไว้หน้าพี่น้อง
เว้ย พยากรณ์อากาศมันมันบ่โทแม่นะลูกอี
บ่มีผู้ใดรดได้ยามแล้ง
เทิงผ้ามันยังต่ำ
มันสิตายเบิดกำลังงามพี่น้องจ้า สิแก่เมื่อไว้หน้าเบิด
บ่ได้จักโตที่แว้นมื้อนี่น่ะ
บ่ดำ ดำ บ่ดำไผขางัวน่ะ
จากเสือแดงๆนี่จะไผ
โอ้พี่น้องเอ้ยกำลังยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มพ้นก็มาแล้วพี่น้องพ้นสิห้ามซุมเพิ่นอย่าปากเด้อ <laughs> พ้นแห้งพี่น้องพ้นแห้งแล้วพ้นมาแล้วเฮ้ย
ลูกกับบ้านดำบ่ ลูกมุ่งทนบ่
โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเม็ดใหญ่ซะด้วย <coughs> ล่าสุดพี่น้องแม่ประกอด เล่าพื้นลูกชายเจ๊ดำลูกชายเจ๊หยังก็เอ้ยเจ๊แป
แก
อ่าเพิ่นไปเฮ็ดนาปีนี้ไปเฮ็ดนาอยู่
เพิ่นเพิ่นมาดำนามูนแม่เพิ่นปันให้
แม่นมาดำนามูลแม่พาตั้งแต่ไปบ่เคยมาเฮ็ดเนาะเฮ้ย
อืม
ผัดได้ผัวได้ลูกชายมาเพราะว่าพากันมาเฮ็ดห้วย
ตั้งแต่ได้พ่อน้องซีมาเนาะบ่เคยมาเฮ็ดนา
อืมพอได้ผัวใหม่พามาเฮ็ด
พอได้ผัวใหม่ผัดผัดมาเฮ็ดมาผัดบ่ฮ้องแต่พ่อแต่แม่บ่ฮ้องแต่เจ้าให้เจ้านา
ผิดพ่อผิดแม่ผิดเจ้าไร่เจ้านาพี่น้องเอ้ย
แลเพิ่นแลลูกเพิ่นแลบ่สำบายพาไปหาหมออยู่ปากซอง
ลูกเพิ่นบ่สำบาย ก็บ่เซา
ก็บ่เช้าพาขึ้นสวรรค์ก็เบิดสี่พันหั่นล่ะ
ก็บ่เซาบ่เฮ้ย
ก็บ่เช้าอื้อ
บ่สี่พันพู้ อ่า
เพิ่นว่าหมอไปจะท่วงโทรลงมาหาน้อง
อืม
ชูบ่ได้บอกได้ข้อบ่สู้ดุดสวนมัน โอ้ยเขาแห่งก็ลอกข้อก็นอกว่ะ
อ่า
โตละบ่บ่ลอกข้อ
มาเฮ็ดบ่เอิ้นใส่บ่ปงผาหวานบ่เฮ้ยมาเฮ็ดโลด
โตมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาบอกโตอยู่ว่าฮ้องแค่นี้เด้อ
หากบ่ฮ้องบ่เฮ้ย
อืม
ทำเป็นเสยเออแน่เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยอันนี้
อืม
อันนี้แนวตาบ่เห็นพี่น้องความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าซุเฮาน่ะเชื่อกันเนาะพี่พ่อพี่แม่เพิ่นอยู่ในไร่ในนา <laughs>
โอ้ยพี่น้องเสือกันอะไร เชื่ออะไรอันนี้นะ
แต่เฮาเฮ็ดเถียงนาเฮาบักต้นไม้เฮายังฮ้องใส่ได้พี่น้องเอ้ย
บาดนี้เพิ่นละว่าบ่เคยเห็นบักน้อยๆดำๆนี่
อืม
เออ
อ่าอีแม่เฒ่าแหลมนั่นชื่อแหลมแม่เฒ่าจี้พี่น้องเอ้ยแม่ของเจ๊หนวดนั่น
ก็บ่เคยเห็นแล้วเนาะ
กับพ่อเฒ่าบุญมี
ของตั้งแต่แม่เฒ่ายังก็มีตั้งแต่สาวสี่
เออบ่เคยเห็นบักน้อยๆดำๆบักหม่ำมาเด้พี่น้องเจ้าเลยไปต้องไปซูนบัดนี้มันเลยบ่สบายปัวได้ก็บ่เซาจนมาแก้มาเฮ็ดเดเช้ามันปิดถิ่ม
ใจ
ไปโรงพยาบาลน่ะก็บ่ได้มีโรคมีภัยว่าซั่น
ใจหือใส่ยาบ่ได้ถือแล้วพี่น้องมันมีแนวต้องแนวสู้นะ
บ่ถือใส่หืดใส่ยากะคันมีแนวต้องแนวซูน
ใส่ก็ใส่ลงไปโลดมันบ่มาอันเฮ็ดตัวนี้เฮานี่จังมาเพิ่นก็มาปงภาวานมาเพิ่นจะมาสู่อันแม่น้องดำ
อืม
แม่น้องดำว่าเฮ้ยต้องให้เป็นผู้ใหญ่ได้ว่าซั่น
อืม
ก็แม่นก็นางนั่นแหละของของอันเจ๊แปเป็นเอื้อยเนาะ
โอ้ยเป็นเอื้อยก็เป็นซั่นแหละคน <laughs> สิเว้าอันจริงๆซะบางคนนั่นสะเง้อเนาะ
อันกูก็ด่าซ้ำนะเอ้ยว่าซั่น
อืม
เออแม่น้อง
แม่บักขอด่าเอื้อยพี่น้องเอ้ย
แม่น้องดำแต่แม่นมันสัวกันกับอีสีเนาะ
เพราะว่าอันเจ๊ดำไปเลี้ยงงัวอยู่ทางพุ่นเนาะนางขึ้นไปหาเขาเจ้าสิเล่าพื้นสู่กันฟังเนาะกับแม่บักขอดเล่าพื้นนั่นพื้นนี่
ไปเลี้ยงงัวแล้วมื้อได้เฮาอันอันนะเฮาบ่ค่ายางเฮาก็ขึ้นไปมันแม่น
ขึ้นไปก็สิรู้เรื่องพี่น้องเอ้ย
เออแต่มันสัวเนาะกับอีสีกูก็ด่าแล้วเอ้ยว่าซั่นกูก็ด่า
เซ โดนด่าไปเต็มๆบ่ด่าก็นางบ่เจ็บบ่หยังดอกเจ็บแปน่ะ
บ่ นางบ่นางบ่สนใจดอก
คันผัวก็อย่าให้เมาเหล้าเด้อ
เออ
ความเว้าน่ะห่วย
ไม่หลาย
<laughs> แล้วแต่ไผมันพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ไปวนไปสนกับครอบครัวของนางแหละให้นางอยู่ไปจั่งซั้นแหละนางก็มักจั่งซั้นแหละบ่นางน่ะอยากให้ไปถ่ายอยู่แต่เรื่องของเรื่องน่ะมี
อืม
เอฟ ซี ก็เม้นมาบอกหลายอยู่ได้ว่าเออเป็นนำพี่น้องนางน่ะบ่ให้ไปถ่ายเจ้แป้น่ะอยากให้ไปเด้พี่น้องเอ้ยนางก็น่าสงสารอยู่แต่อีซีก็เออคือเห็นนั่นแหละตามกับเพ้อมันมันก็บ่อันนั้นคือกันมันก็พังความกับน้องเจ้แป้น่ะโอ้ยกูน่ะนอนอยู่เถียงไร่เถียงนาไผก็บ่มาลงมาหากูเนาะไผก็บ่มาถ่ายคลิปกูเนาะเพิ่นว่า
ไปสิลงไปนอนยังเฮือนก็มี
เออเรือนก็มี
หน้าก็อยู่ในตีนคันไดหั่น
อืมพู้ลงไปนอนอยู่แคมทาดผัวพู้เถียงนาพู้บัดนี้ลูกเป็นแล้วสงสัยขึ้นมาเรือนแล้วล่ะจั่งซั้นแหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆท่านทุกๆคำติชมพี่น้องจ๋า
เออ สิฮุบลงไปจ้า